ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่น ฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กระทรวงมหาดไทยเขาได้ออกระเบียบว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่นฉบับที่ ห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นค่าเช่าบ้านของบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครู พนักงานครูขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทีนี้เขาประกาศอัตราใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไร เราลองมาดูในระเบียบฉบับนี้กันนะครับ ในระเบียบฉบับนี้เนี่ยประกาศในราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยเขามีการแก้ไขนะครับ มีการแก้ไขในข้อที่สาม ก็คือให้ยกเลิกบัญชีอัตราค่าเช่าบ้าน ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาของท้องถิ่น ท้ายระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการท้องถิ่นฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และให้ใช้บัญชีอัตราค่าเช่าบ้านสำหรับข้าราชการครู พนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้ายระเบียบนี้นะครับ ทีนี้ในบัญชีอัตราค่าเช่าบ้าน ในตำแหน่งครูผู้ช่วยเนี่ยนะครับ เขาก็จะแบ่งออกเป็นแต่ละระดับเงินเดือน ครูผู้ช่วยเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ เนี่ย ก็มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านไม่เกินเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท ถ้าตั้งแต่ สองหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ เบิกได้ไม่เกิน สามพัน บาท ถ้าตั้งแต่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทขึ้นไป เบิกได้ไม่เกิน สี่พัน บาท ตรงนี้เป็นอัตราการเบิกค่าเช่าบ้านของครูผู้ช่วยนะครับ ต่อมาตำแหน่งครูคศหนึ่ง ถ้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ เบิกได้ไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาท เงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ เบิกได้ไม่เกิน สามพัน บาท ถ้าตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ย เบิกได้ไม่เกิน สี่พัน บาท ต่อมาครูคศสอง ถ้าเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท เบิกได้ไม่เกิน สี่พัน บาทต่อเดือน เงินเดือน สองหมื่นแปดพันห้าสิบเอ็ด บาท ถึง สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เบิกได้ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อเดือน ถ้าเงินเดือนตั้งแต่ สามหมื่นสามพัน แปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เบิกได้ไม่เกิน หกพัน บาท ตรงนี้เป็นอัตราของครูคศสองนะครับ ต่อมาคศสามเนี่ย เงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบ บาท ถึง สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เบิกได้ไม่เกิน สี่พัน บาท ถ้าตั้งแต่ หก สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ถึง สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เบิกได้ไม่เกิน ห้าพัน บาท ถ้าตั้งแต่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทขึ้นไป เบิกได้ไม่เกิน หกพัน บาทนะครับ ต่อมาคศสี่ เงินเดือนตั้งแต่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถึง สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ เบิกได้ไม่เกิน ห้าพัน บาท ตั้งแต่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทขึ้นไป เบิกได้ไม่เกิน หกพัน บาท และครูคศห้าเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นครูคศห้าเนี่ย เบิกได้ไม่เกิน หกพัน บาทต่อเดือน ทั้งหมดนี้นะครับก็คือบัญชีอัตราค่าเช่าบ้านสำหรับข้าราชการครู พนักงานครู บุคลากรทางการศึกษาของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่นฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า